สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ มาเจอกันแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากเลย ในงานแคมป์เจ็ดของบริษัทอินดิมอินเตอร์เนชั่นแนล Better Indeem Better You วันนี้ที่จะมาพัฒนาศักยภาพของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและนะคะได้รับนะคะแรงบันดาลใจนะคะพลังความสำเร็จจากโค้ชผู้นำครูไก่ของเรา และสมาชิกที่มาด้วยกันวันนี้นะคะ ขอแนะนำตัวให้รู้จักนะคะ ก่อนอื่นบิ๋มพิชญาภากาวิพรมปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่ง manager นักธุรกิจอินดิมค่ะ และก็ทำงานนะคะ ประจำที่บริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรมธีราบุญจิรพิพัฒน์ค่ะ ดาวค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพแม่บ้านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสองนะครับ ชูศักดิ์ประสาททอง ปัจจุบันก็รับราชการเป็นข้าราชการท้องถิ่นอบตแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีครับผม
สวัสดีครับ ผมพีครับ พีธนบุญจิราพิพัฒน์ข้าราชการครูครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ
และพวกเรานะคะมางานแคมป์ในวันนี้ เราได้พบกับพลังความสำเร็จสิ่งดีๆมากมายเลย คุณสองคะวันนี้ได้อะไรจากแคมป์เจ็ด
โอเคครับ วันนี้ได้ ได้พบกับท่าน ซี อี โอ นะครับ ซึ่งท่านมีความเป็นกันเองและมีความอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ และได้พบกับมนุษย์เงินล้านนะครับผม และได้พบกับ มิตรภาพได้เพื่อนนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะประสบผลสำเร็จ ได้รับเงินล้านจากธุรกิจอินดีมนะครับ และผมก็เช่นกันครับ จะต้องประสบผลสำเร็จเช่นกันครับ
ค่ะและคุณพีคะครูพีของเราวันนี้ได้อะไรจากแคมป์เจ็ดคะ
ครับก็เป็นความโชคดีของผมมากครับ งานนี้ก็ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยครับ ก็ได้เทคนิคในการทำงานเป็นทีมของอินดีมนะครับ ก็มีการวางแผนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็มีการไว้วางใจกันในการทำงานเป็นทีมนะครับ ขอให้เกิดพลังในการทำงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะนำพาทุกคนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วครับ เยี่ยมมากเลยครับ
ค่ะและก็แม่บ้านนะคะ คุณดาวของเราวันนี้ได้อะไรกับงาน Better You Better Indeem คะ
สำหรับดาวนะคะ ดาวก็มีความคิดเช่นเดียวกับคุณสองแล้วก็คุณพีนะคะอ่าและพวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมาในงานแคมป์เจ็ดนี้ อินดีมีเคล็ดลับความสำเร็จและยังมีของแจกของแถมให้แก่สมาชิกมากมายด้วยค่ะอ่าดาวรู้สึกดีใจและประทับใจมากๆค่ะที่ได้มาเป็นครอบครัวอินดีมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคุณดาวก็โชคดีนะคะ ได้แจกแถมโอ้โหอินดีมจัดหนักเลยนะคะ ทั้งแจกทั้งแถมคือแบบจัดเต็มให้กับสมาชิกอินดีมเรานะคะ และก็ก่อนที่เราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ให้โค้ชครูไก่นะคะ ใจดีของเรานะคะ บอกนะคะเคล็ดลับความสำเร็จไว้ให้กับเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะนะคะครูไก่ค่ะนะคะปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่ง Ambassador นะคะเข้าสู่ธุรกิจอินดีมนะคะรับรายได้ไปแล้วก็แตะนะคะเอ่อยี่สิบ ล้านบวกๆไปแล้วนะคะด้วยการทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเรียกได้ว่านะคะวันนี้เรามาพบกันนะคะในงาน Better Indeem Better You นะคะเรียกว่านะคะเพื่อนใหม่นะคะได้มารับนะคะพลังดีๆนะคะได้มารับเคล็ดลับนะคะจากมนุษย์เงินล้านเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งตรงนี้แหละนะคะมันเป็นเครื่องมือค่ะที่นะคะทุกท่านเข้ามานะคะเอ่อเรียนรู้นะคะภาคของการปฏิบัติก็ดีนะคะแล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะของบริษัทของเราก็ดีไก่เชื่อว่านะคะหลังจากจบงานนี้นะคะเชื่อว่านะพี่ๆทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาร่วมงานกันในค่ำคืนนี้นะคะเชื่อว่าปีนี้นะคะจะสามารถสร้างรายได้นะคะหลักล้านนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เหมือนกับโยไก่นะคะแล้วก็พี่น้องนะคะอินดีมของเราค่ะแสนกว่าคนแล้วนะคะวันนี้นะคะท่านไหนค่ะที่มาเจอคลิปนี้นะคะสนใจค่ะว่ารอบหน้าเราจะมานะคะเจอกันได้ยังไงนะคะแคมป์อ่าแคมป์แปดของเรานะคะสามารถที่จะสอบถามข้อมูลนะคะใต้นะคะคลิปนี้ได้เลยนะคะเงื่อนไขนะคะก็ติดต่อนะคะผู้ที่ส่งคลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่นะคะมาร่วมนะคะรับอ่านะคะพลังดีๆนะคะได้รับความรู้เทคนิคแบบนี้นะคะก็เอาไปปรับใช้ค่ะให้นะคะชีวิตของเราเนาะอ่าให้เปลี่ยนแปลงนะคะภายในสิ้นปีนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ